แม่บทเล็กค่ะ ตั้งวงขวาค่ะ ย่อ ยืดปลายเท้า
เอาอยู่ไหน
ยืดหนึ่ง
เอาไปไหนแล้ววะน่ะ
ย่อ ยืดสอง ย่อ ยืดสาม ย่อ ยืดสี่ ย่อ ยืดห้า จากนั้นถอนเท้าขวาค่ะ มือขวาจิบคว่ำเอียงซ้ายนะคะมือซ้ายยังเป็นวงอยู่จิบคว่ำค่ะคุณพี่จิบคว่ำประเท้าซ้ายประยก ลากก้าวเอามือขวาปล่อยเป็นวงแล้วลงนั่งค่อยๆลงนะคะค่อยๆลงเอาเข่าลงก่อนค่อยๆลงค่ะ ค่อยๆลงเท้าแขนแล้ว จิบคว่ำ ปล่อยแล้ว วางค่ะ เทพนมพนมมือช้าๆนะคะเทพ พนมกระทบค่ะแยกเข่าซ้ายเอียงซ้ายปฐม เอ่ยกระโดดเที่ยวเท้าขวาเอียงขวา เอียงขวาค่ะ เอียงค้างไว้ก่อนค่ะจิบคว่ำพรม เข่าชิดค่ะเปลี่ยนยกเท้าซ้ายสี่ หน้าเป็นเอียงซ้ายแล้วนะคะ เข่าชิดค่ะ สอดมือซ้ายจิบคว่ำมือขวาหงาย สอด สร้อยตั้งเข่าซ้ายตั้งวงขวาสร้อย สร้อยแล้วยืนค่ะมา แตะเท้าขวา ลาครั้งที่หนึ่งแตะครั้งที่สองแล้วหมุน หมุนค่ะหมุนไปด้านอีกข้างนึงเลยค่ะ ก้าวเท้าขวา มือซ้ายจีบมือขวาวงนะคะเอียงซ้ายนะคะกระทุงเท้าหลังหงายมือขวาขึ้นค่ะมือซ้ายวงหน้าฉิน เฉิดฉินนะคะ วางเท้าลงหนึ่งถอยสองมือซ้ายจีบหงายมือขวาวงเอียงซ้าย ประยก ยืดมือที่จีบขึ้นวง ระหว่างส้นลงมือขวาส่งหลัง ต่อไปเดินแบบกวางนะคะสองนิ้วค่ะ ทำสองนิ้ว เอียงซ้ายค่ะถอยเท้าซ้ายทั้ง กวางมือซ้ายเท้าขวา ยื่นแขนซ้ายยื่นแขนซ้ายแขนซ้าย ค่ะยื่นแขนซ้าย วาง ก้าวเดิน ดง เอยก้าวอีกเอยจบที่วงซ้ายจบที่มือซ้ายนะคะจิบหงายส่งหลังยกเท้าซ้ายหง ยกซ้ายข้างหน้าบินขามาข้างข้าง ต่อไปกินนรินขยับซ้ายค่ะจิบคว่ำสองมือเลยค่ะกิน จิบหงายนรินยกเท้าขวาแตะน่องซ้ายแขนขวาตึง หมุนมาเรียกม้วนเป็นวง มือขวาแขนตึง แขนซ้ายโบกข้าม มือขวาตึงนะคะยืด ใส่แขน ต่อไปก้าวเท้าซ้ายจิกอกค่ะเอียงขวาอัม ตั้งวงแขนซ้ายตึงไทย ยกเท้าขวาค่ะ ยกเท้าขวาระวังหนึ่ง สองกลับที่เดิม กะยืดแล้ววาง ต่อไปเป็นท่ารับ ท่ารับหันไปทางนี้เลยไม่ได้จะให้หันหน้า หันตรงนี้เลยนะคะท่ารับนะคะ เอียงขวาอยู่นะคะเราแตะเท้าซ้าย น้อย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  น้อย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  อาจจะไปอยู่ข้างหลังครู ตรงนี้ตรงนี้ นี่นะคะ แตะซ้าย น้อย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  น้อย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  น้อย น้อยน้อยน้อย น้อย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 จีบหมุน ก้าวซ้ายแตะขวาน้อยนี่น้อยน้อย น้อยนี่น้อยน้อยน้อย น้อยน้อย น้อยนี่น้อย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  หมุนกลับ ฝั่งซ้าย อะไรคะ